สันหน้าแข้งเขาก็ตึงนะครับ เราก็จะเดินเส้นสันหน้าแข้ง ตึงไหมคะ เห็นไหมตึงหมดเลย พี่เขาเป็นคนเดินเก่งแน่ๆเลยเนี่ย เป็นคนเดินเก่งเขาเรียกเส้นนี้เส้นเรียกเส้นชมภาค นะครับ เส้นเดิน ซึ่งจะตึงมาก บางคนก็ตึงมากๆก็จะชามาที่เท้า เพราะว่ากล้ามเนื้อตรงนี้มีเส้นประสาทมาเลี้ยง พอกล้ามเนื้อตรงนี้เกร็งก็รัดก็เลยทำให้ประจวบเหมาะว่าเฮ้ยปวดร้าวลงขา จริงๆแล้วมันเป็นเฉพาะส่วนนี้ หมอหลายคนก็ไปวินิจฉัยกระดูกทับเส้นกัน นะครับ เพราะฉะนั้นการชาที่เท้าไม่ใช่เกิดจากกระดูกข้างบนเสมอไปเกิดจากกล้ามเนื้อพวกนี้ได้
อืม ค่ะ
นะบางคนก็ไปเข้าข่ายเข้าล็อกเขาเลยไง ก็ขู่คนไข้ไว้เป็นโรคร้ายแรง จะได้ดึงเข้าสู่การผ่าตัดการรักษาที่ค่าใช้จ่ายสูง นะตึงใช่ไหมคะ
อืม
การเดินเส้น1เส้น2อยู่นะ แข็งโป๊กเลย นี่เส้น1นี่ ตึงถึงเท้าเลยใช่ไหม
ค่ะ
นะ อ่ะคลาย
ที่ข้างนี้มันไม่ได้ขับรถทำไมมันตึงข้างนี้ มันขับรถ
มันอักเสบอยู่คุณเดินน้ำหนักตัว
อ๋อ
เวลาเดิน1ครั้งกล้ามเนื้อจะเกร็งตัวไว้ เดินน้ำหนักตัวถ้าน้ำหนักตัวมากขึ้นเดินเยอะขึ้นก็จะเกร็งค้าง
อืม
เป็นทั้งสองข้างแหละแต่ข้างไหนจะออกอาการแค่นั้นเอง
อืม
ข้างนี้อ่อนแอก็อาจจะบาดเจ็บมากกว่า
ค่ะ
นะคะนี่
ที่โทรมาแต่ทีนี้
อืม
อาจารย์นั่งครับบอกอาจารย์จะอ้อมมาดู
ได้จ้ะ
อาจารย์จะคลายเส้นนี้ หนูเล็กลงมาคลายเส้นนี้ดู สันหน้าแข้งเส้น1 2 3แข็ง เดี๋ยวก็ดูดิ โน้มตัวไปเลยย่อเต็มที่ย่อขาลงไปขานี้ ย่อหย่อนหย่อนก้นหย่อนไปข้างหน้าย่ออย่างนี้
รักษากี่คนคะ
ไปแขนหลังตึงนั่นแหละ
เขียนประวัติให้อาจารย์นิดนึงนะ
ย่อไปย่อถ่ายน้ำหนักแขนตึง
เขียนชื่อ
ตึงไหม
เป็นไงคะอาจารย์
ไม่รู้สึกแล้ว <laughs> อาจารย์กดแล้วนี่ใช้ศอก
ไม่ คือไปเจอคนที่
ดูนะ
เคยรักษากับอาจารย์เหรอคะ
อาจารย์ใช้ศอกดันตรงนี้ให้ตึง
ให้เบอร์โทรมาบอกว่า
นี่ลง
อ่า
หาอาจารย์สุเทพไว้ข้างนอก
นะ ถูกไหม
ไปเจอที่
จ้าจ้า
ถูกไหม
ค่ะ
อ๋อเคยไปหาอาจารย์เคยมารักษากับอาจารย์แล้วก็เลยแนะนำ
ไม่เคยผมพา
ครับ
เนี่ยคนนี้แนะนำ
มา
คนนี้แนะนำมา
มา
บอกไปหาอาจารย์เขาเคยรักษาที่นี่
เขาเคยมารักษานี่
อ๋อจ้ะ
ผมไม่เคยรู้เป็นคนเหมือนกันแต่
ลองดู
อ่า
คิดว่ามหาเทพสุเทพอะไร
ตึงไหม
อ่าไม่เป็นไร
แรงเต็มที่
ที่ใส่แว่นอ่ะที่สูง
เต็มที่
เคยมาหาอาจารย์แล้ว
อ๋อ
ไม่ <laughs> เป็นไรไล่ไปนั่นแหละ
อ่าพอดีคนไข้อาจารย์ส่งมาที่ค่ะก็เลยแนะนำมา
ค่อยๆไล่ไป
อ่า
อันนี้ลพบุรีพ่อ
จ้า
จ้าคนไข้ที่เคยรักษากับเราแล้วแนะนำมา
<laughs> ลพบุรีคุณอะไรอ่ะ
คุณอะไรอ่ะนี่ไงไม่กิน
วัน
<laughs> คุณอะไร
ลพบุรี ไม่มีใช่คนที่ แล้วชัยบาดาลนั้นอะไร
ชัยบาดาลก็กับลพบุรี
ใช่ไหม
ครับ
หรืออยู่ชัยบาดาลไหม
ใช่
ผมอยู่ อำเภอเมืองเลย
อำเภอเมือง
อ๋อ เป็นอะไรครับปีอะไร
เป็นไม่เป็น
แฟนเป็นใช่ไหมมีอาการไง
ปวดขา
โอเค เขียนประวัติเดี๋ยวหมอจดให้ไม่มีอะไรหรอก
จ้าจ้าเดี๋ยวตรวจให้นะคะ
กล้ามเนื้อนี่แหละ เดินดูแล้ว